ชมรมเพื่อนกันจันทบุรี ชาวบ้าน และผู้มีจิตอาสา ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ อุปกรณ์ก่อสร้างบ้าน และร่วมกันสร้างบ้านให้กับครอบครัวที่ยากไร้ในจังหวัดจันทบุรีค่ะ เมื่อวันนี้ที่หมู่ 2 บ้านคลองเวน ตำบลปัทวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ชมรมเพื่อนกันจันทบุรี พร้อมด้วยชาวบ้าน ผู้มีจิตอาสา ได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ และซื้ออุปกรณ์ก่อสร้าง เพื่อต่อเติมและซ่อมแซมให้กับครอบครัว นายธวัฒน์โพไซ อายุ 24 ปี ที่ประสบอุบัติเหตุ โดนรถยนต์ทับบริเวณด้านหลัง ทำให้ทุกวันนี้ช่วงล่าง ตั้งแต่ราวนม ลงไปจนถึงปลายเท้า ไม่ได้รับความรู้สึก เนื่องจากเส้นประสาทกดทับทำให้ต้องเป็นคนพิการช่วยเหลือตนเองไม่ได้ อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ที่แก่ชรา มีอาชีพรับจ้าง ครอบครัวมีฐานะยากจน ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ หน่วยงานในท้องถิ่น และชมรมเพื่อนกันจันทบุรี ได้รวมตัวกันมาช่วยกันสร้างบ้านให้กับครอบครัวนายธวัฒน์ปรับปรุง และต่อเติมบ้าน เนื่องจากมีโครงสร้างบ้านเก่าอยู่แล้ว แต่มีสภาพทรุดโทรม จึงร่วมกันปรับปรุง เปลี่ยนจากหลังคาสังกะสี เป็นหลังคากระเบื้อง และทำหน้าต่างประตูให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นการเอื้ออาทรต่อบุคคลที่ด้อยโอกาสในชุมชน ทำให้สามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข
มาช่วยมุงหลังคาบ้าน แล้วก็จับอิฐให้เขา เจ๊เขาไปบอก แล้วก็เลยมาช่วยครับ
พอมาเห็นครั้งแรกนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
สงสาร
ตอนนั้นในใจเราคิดว่าเราจะช่วยเหลือยังไงบ้างเอ่ย
ก็ คิดว่ากำลังเรามีเท่าไหร่เราก็ช่วยเขา เท่านั้นนะครับ
ขอบคุณกับทุกคนนะครับที่มาช่วยคนละนิดคนหน่อยคนละไม้คนละมือ คือเราไม่มีโอกาสแต่เราก็ อยากจะมอง อยากจะช่วยเขาเป็นกำลังใจให้ไม่มีโอกาสที่จะทำกับเขาไงเป็นกำลังใจให้อยากขอบคุณกับทุกฝ่ายครับ
นอกจากนี้ พระธรรมโม พระวัดทุ่งบอน ได้มาเยี่ยมนายธวัฒน์โพไซ เพื่อที่จะหาแนวทางการช่วยเหลือ โดยการประสานงานไปยังศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการ แห่งเอเชียและแปซิฟิก หรือ APCD ซึ่งเป็นองค์กรทำงานครอบคลุมประเทศต่างๆ มากกว่า 30 ประเทศ ในทวีปเอเชียและแปซิฟิก ให้เข้ามาช่วยเหลือและสร้างอาชีพให้กับครอบครัวของนายธวัฒน์ให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้
ครั้งนี้ก็อาจจะช่วยได้บ้าง แต่ไม่ถึงกับเยอะ แต่ขอให้มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยให้คนไทยมี ช่วยให้เป็นกำลังใจให้กับน้องเขาได้เดิน ได้ลุกขึ้นออกมาสู้ ได้ออกมาทำงาน ได้ออกมา สู่โลกภายนอกไม่ได้อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยม เพราะว่าคนพิการอยากออกมาเปิดกว้างเหมือนคนทั่วไป แต่ขอให้มีความอำนวยสะดวก อย่างเช่นถนนหนทางในการออกจากบ้าน ทำลาดยางให้เขาหรือ อุปกรณ์ในการที่จะไปที่ไหน แล้วเขาสามารถจอดรถแล้วสามารถไปทำงานกับคนทั่วไปปกติได้ คือเขาพิการแต่ร่างกาย แต่อย่างอื่นเขายังสามารถที่จะพัฒนาเขาได้